เตือนภัยผู้ใช้รถ ผู้ใช้ถนน และประชาชนทั่วไป ขณะนี้บนโลกโซเชียลมีเดียกำลังมีการแชร์คลิปเหตุการณ์หนึ่งอย่างกว้างขวาง เป็นเหตุการณ์ที่ใครเห็นก็ต้องสะดุ้ง และใครใช้รถต้องฟังให้จบ จากคลิปจะเห็นว่ามีผู้ไม่หวังดีนำผ้าบางอย่างมาวางไว้บนกระจกรถยนต์ของผู้เสียหาย แต่เหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ผู้ขับขี่รายนี้ตัดสินใจ ลงมาหยิบผ้าออกจากกระจก สังเกตได้ว่าเริ่มมีอาการมึนงง หน้ามืด เหมือนมีสารบางอย่างติดอยู่ที่ผ้า ไม่นานนัก ผู้เสียหายหมดสติล้มลง ในจังหวะนั้นเอง คนร้ายปรากฏตัว ทำทีเข้าไปช่วยเหลือ อุ้มร่างผู้เสียหายไปวางไว้ข้างถนน ก่อนจะขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอเตือนประชาชนทุกคนว่า หากพบผ้า วัตถุแปลกปลอม หรือสิ่งผิดปกติบนรถ อย่ารีบลงจากรถ อย่าใช้มือเปล่าสัมผัสเด็ดขาด ให้ตั้งสติ ล็อกรถให้แน่น ขับออกจากพื้นที่ทันที โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อปลอดภัย ฝากแชร์เตือนคนที่คุณรัก เพราะอุบัติเหตุร้ายอาจเริ่มจากผ้าผืนเดียวบนกระจกรถ